M150 เพื่อพลังฮึดสู้ของคนไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพันธุ์พลุแตกนะครับวันนี้มีละครเวทีดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับจากเสียงกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นของคุณผู้ชมในครั้งที่แล้วนะครับว่าเป็นละครที่ทั้งตลกนะฮะสะเทือนอารมณ์ครบทุกรสชาติครับกับละครเวทีชายกลาง The Musical นะครับจึงกลับมาอีกครั้งเพื่อให้ผู้ชมที่ยังไม่ได้ชมฮะมาสัมผัสกับความประทับใจนี้อีกครั้งครับกับนักแสดงที่สร้างความสุขสนานอย่างเช่นคุณชินชินวุฒินะครับคุณซาร่าโฮเลอร์ป๋าเต้ยุทธนาลูกว่าพิจิกาป้าไก่อัญชุรีออนคุณจ๋ายอิดกรพีทปิติพงศ์ตุ๊กตาจมาพรนะครับวันที่2ถึง10พฤศจิกายนนี้นะฮะณโรงละครเคแบงก์สยามพิคเนตนะครับซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับอย่าลืมไปชมกันครับ confirm ว่าสนุกจริงๆทุกเสียงบอกว่าสุดยอดครับละครเวทีเรื่องชายกลาง The Musical นะครับผมวันนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญนะฮะที่เรียกได้ว่าใจบุญสุนทานสุดๆโดยเฉพาะกับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่เขารับมาเลี้ยงหมดมาพบกับคุณเน็กเช็คแฮนด์สวัสดีครับ
นะครับ
คุณเน็กเช็คแฮนด์นะครับผมตอนนี้ที่บ้านเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับ
60 กว่าตัวครับ
มีอะไรบ้างครับ60ตัวนี้
มีช้างประมาณ8 เชือก แล้วก็มีเสือ
โ
มีควายมีสิงโต
อ้โห ฮะ
มีงูหลาม
สัตว์เล็กที่บ้านคุณเลี้ยงอะไรบ้างครับ
มีพวกเห็บ
เห็บ
อะไรเงี้ย ก็มีไลแล้วก็ข้างหลังบ้านต้นน้อยหนาก็มีแมงหวี่ประมาณ 20,000 กว่าตัว
โอ้
เชื่อไหมครับแมงหวี่เนี่ยเวลาผมเรียกชื่อนี่บินมาหาผมทุกตัว
20,000 ตัวคุณตั้งชื่อไว้ทุกตัวเลยเหรอฮะ
ใช่
โอ้โห แค่เปิดมาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปต่อไงแล้วนะฮะ
น่ารักมากน้องน่ารักมาก
ลองเรียกสักชื่อหนึ่งถ้าว่าอยากจะเขาบินมาหาคุณทำไง
ฮะ แมงเม่าอย่างเงี้ย
แมงวีแต่ชื่อแมงเม่า
ชื่อแมงเม่าเวลาผมเรียกเงี้ย เนี่ยมาตอมหน้าตอมตาตอมหัวเต้ไม่หมด
แต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งสังคมยกย่องคุณอย่างมากก็คือคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญกับสัตว์
คือล่าสุดผมก็เพิ่งไปถ่ายชีวิตเพลี้ยกระโดดมา
อะไรนะ
เพลี้ยกระโดด
ยังไงให้เหตุการณ์เป็นยังไง
ก็เส้นสายเอเชียตรงอยุธยาครับ
ครับ
เขาทำนากันคือผมก็เหลือบตามองไปเห็นเขากำลังจะฉีดยา
ฉีดยาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง แวบเดียวผมเห็นเลยว่ามี เพลี้ย
เพลี้ย
มันบินมาเกาะกระจกสายตาเขาว้าวอนมากว่าผมยังไม่อยากตาย
พูดกับคุณเหรอ
น้ำตาเขาไหล
น้ำตาเพลี้ย แล้วคุณทำไงต่อไปฮะ
ผมก็ลงไป บอกคุณลุงคุณป้าที่เขากำลังจะฉีดยาฆ่าแมลง ผมบอกว่าผมขอถ่ายชีวิตเพลี้ยฝูงนี้ได้ไหม
ฮะหมดเงินไปเท่าไหร่
230,000บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องฆ่าเพลี้ย ข้าวนี่ผมไม่เข้าโรงสีนะคุณ
ตอนนี้ ทำไมฮะ
เอาเข้าโรงสีเดี๋ยวเพลี้ยมันโดนมาตายบอบช้ำ
อ๋อ
ผมก็เอามีดค่อยๆแกะข้าวทีละเม็ดทีละเม็ด
แกะข้าวทีละเม็ดหุงเนี่ยเหรอฮะ โอ้เอาเห็นบอกว่าไปไถ่ชีวิตอะไรอีกฮะ
มดแดง
มดแดง มันยังไงฮะ
มดแดงหนึ่งลัง
ตอนนั้นคุณขับรถไปไหนฮะ
ผมไม่ได้ขับรถนั่งเครื่อง
มดแดงอยู่บนเครื่องบิน
ก็กำลังจะลงดอนเมืองไม่ใช่มดแดงไม่อยู่เครื่องบินมดแดงอยู่ข้างล่างแต่ผมเหลือบไม่เห็นเหมือนเขาโบกมือขอความช่วยเหลือ
มดแดงโบกมือ ขอความช่วยเหลือบนเครื่องบินเหรอฮะ
ผมเห็นแว่วๆว่าคือข้างๆเนี่ยเขาจะสร้างสนามบอลเชื่อไหมครับคุณผู้ชมว่าครั้งแรกที่ผมเจอ มดแดงเหล่านั้นเขาโผล่เข้ามากอดผม น้ำตาผมแบบ ผม โอเค
ใช่ตอนนี้ผมยังโอเคอยู่
โอเคแล้วแบบเราเจอกันแล้วอะเราเจอกันแล้ว ผมก็เลยแบบถามเขาว่าเขาจะทำอะไร กับมดแดงรังนี้
คุยกับมดแล้วอ่ะ ใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาจะตัดต้นมะม่วงต้นนี้ ผมก็เลยบอกขอได้ไหมอย่าตัด
ขอกับ
เขาบอกว่าเขาจะสร้างสนามฟุตบอลผมบอกไม่เป็นไรถ้าสร้างเนี่ยผมขอให้ขึงตะข่าย8 ชั้น เตะบอลกันได้แต่สนามฟุตบอลน่ะล้อมรอบต้นมะม่วงต้นนี้ได้แต่อย่าตัดมะม่วงต้นนี้ผมเสียเงินกับมะม่วงต้นนี้ไป8 ล้านบาท
8 ล้านบาทลังมดลังเนี่ยนะ
ทุกวันนี้ เวลาผมไปหาน้องๆนี่น้องๆจะเข้ามากอดผมผมดีใจมาก
มดมากอดคุณนะ
ใช่
มันกอดกันยังไงวะ มันคงมาเป็นแพรนะ มันคงแปลงร่างเป็นมือแล้วก็โอบคุณไว้อย่างนั้นป่ะ
แต่ว่าเวลาเขามีลูกมีหลานเขาจะพาไปแนะนำผมด้วยนะ
โอ้เอา
โครงการหน้ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมต้องใช้เงินมหาศาล
คุณจะไปทำอะไรฮะ
ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะเปิดโครงการ ช่วย น้องๆเหา
น้องๆอะไรนะ ถ่ายชุดเหาเนี่ยนะ
ถ่ายชีวิตเหาจากโรงเรียนอนุบาลทั่วประเทศ
โครงการนี้ใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
120 ล้าน
120 ล้าน
ผมจะบอกให้เด็กๆทุกคนอย่าตัดผม อย่าเอาหวีเสนียดไปหวีอย่าเอาใบน้อยหน่าไปสระผม
อ๋อฮะ
ผมจะรณรงค์ ต่อต้านทุกวิถีทาง
ครับ
ทำให้น้องๆได้อยู่กับเราไปนานๆ
ปกตินะ
เดี๋ยวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ทักทายลุงเหรอลูกทักทายลุงเหรอทักทายลุงเหรอ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะดู
อันนี้อะไรฮะตัวอะไรฮะ
เหาไงเหาไงเหาไง
แล้วผมทำไงฮะ
อ้าวสวัสดีครับก่อนฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีลุงลูกสวัสดีลุงลูกครับ
เดี๋ยวคุณให้ผมไหว้เหาเนี่ยนะ
เนี่ยผมไม่กล้าตัดผมกลัวน้องเป็นหวัด
อ่ะคุณผู้ชมนะอาจจะเสียเวลาดูเรามาสักพักหนึ่งนะฮะแต่ก็ได้เรื่องราวอะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมวันนี้ไงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องๆอยู่ในไหนตัว
โอ้